แม่ครับ
ว่าไงลูก
น้องน้ำต้องส่งการบ้านภาษาอังกฤษอะ
แล้วไงอะ
น้องน้ำทำไม่ได้อะ
โอ้ยน้องดำทำไมไม่ถามแม่ นี่ภาษาอังกฤษตอนเรียนมัธยมอะแม่ได้เกรด4บวกเลยนะ ไม่อยากจะคุย
แม่ แต่มันก็มีแค่4นะ เต็มที่ก็คือ4
เออเนี่ยไม่เก่ง ก็เป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆแล้วก็ครูแหละ อ่ะทีละข้อเลยลูกเดี๋ยวแม่บอก
อย่างข้อนี้แม่ MAP อ่านว่าอะไร
แมปอ่านว่าแมป
แปลว่าอะไรอ่ะ
MAP แมป ลูกแมป แปลว่าจมูกที่ไม่มีสัน ถ้ามันเข้ากับอีกคำนึงก็จะเป็นดังเมฟ ดังเมฟ ถ้าออกเสียงสูงนิดนึงขึ้นจมูกก็ดังแมบ จมูกที่ไม่มีสันดังแมบ
MAP แปลว่าจมูกที่ไม่มีสัน ใช่เหรอแม่
อ่ะคำต่อไปเลยลูก
SOUND
SOUND ซาวลูก20ถ้า2ซาวก็40 3ซาวก็60
SOUND
ซาวลูกซาว20
ซาว ซาว20
2ซาวคือ
40
3ซาวคือ
60 HUCK แปลว่าอะไรหรอแม่
อ่านว่า ฮัก แปลว่าความรัก ถ้าฮัก ที่มันมีแบบว่าฮัก ฮักหลายฮักหลาย รักมากๆ
ใช่เหรอแม่ เดี๋ยวแม่อีกข้อนึง BIRD อ่านว่า bird แปลว่านก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย bird แปลว่าเบิด คือหมดอะลูกเบิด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  เกลี้ยงเลยไม่มีเหลือเกลี้ยง เบิดแล้ว เบิดแล้วบ่เหลือ เบิดแล้ว
อีกข้อนึงแม่ DARK dark แปลว่า
เฮ้ยเดี๋ยวกันลูกเดี๋ยวกันลูก DARK โอ้ย ทำไมครูเขาสอนคำนี้ล่ะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแม่ต้องคุยกับครูละ มันเป็นคำหยาบ
ไม่หยาบนะแม่ ถ้าหยาบเขาจะออกมาเป็นการบ้านได้ไงอ่ะ
แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลค่ะ teacher ทำไมในภาษาอังกฤษของน้องดำอ่ะ มีคำนี้ด้วยล่ะคะ คำว่าดากอะค่ะ แม่ว่ามันไม่สุภาพนะคะ มันแรงไปนะ teacher แล้วมาสอนลูกแม่ได้ยังไงคะเนี่ย คำเนี้ย ไม่ได้นะคะ มันเป็นคำหยาบนะคะเนี่ย แล้วเด็ก ป.5 จะเรียนได้ยังไงคะ ไม่สมควรจะมาสอนนะคะเนี่ย teacher ลองคิดดีๆ นะคะ ใช่ ก็ดากที่แปลว่า หัวขี้ไงคะ ใช่ค่ะ เอ้า เหรอคะ โอ้ย ค่ะ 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 teacher ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แม่ว่ามันไม่ควรจะมาสอนนะ teacher อะ โอ้ย บ้าหรือเปล่า เอาคำว่าหัวขี้หัวดากมายังมาสอนเด็กน้อยนะเหรอ โอ้ย ครูนี่ก็ได้บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังเลย